ไปครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ไปเฮา ไปตะลุยจับนักโทษแหกคุกเมื่อ อาทิตย์ที่2พี่น้องผมใส่คำว่าเครื่องเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องเดือนเฮาสิได้โตบ่ได้โตไปลุยกัน เพราะว่า มีมั่นใจว่ามันออกมาเพราะว่าไฟล่าสุดนี่ มันย่อมย่ออยู่ป่าหูบาดใหญ่เลียงเพิ่นขับรถไปหาหมอว่ามีทำแล้วเพิ่นยังมาไว้เนี่ยว่านปวดฉี่บ่แม่น เพิ่นไปหาหมอหมออยู่โรงพยาบาลคิวมันหลายมันก็เลยต้องไปแต่ตี 4ก็หวังว่ามื้อนี้สิบ่มีหยังแคล้วคลาดเนาะพี่น้องเนาะให้มันได้มันหมานซะ ว่ามันสิตัวทอยแชงพุ่นบ่เยนี่พี่น้อง เจียหัวอาหารเจียเข่าเรียนอยู่หั่น ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของเฮาที่ทิมบ่ได้ที่ป้าบ่ได้ล่ะพี่น้องผม ไปลุย แล้วก็สิไปเบิ่งหนูอยู่ฟาร์มนำพี่น้องผม โอ้ยลืมเอากล้วยมาให้หนู เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมพี่น้อง มันเป็นจังได สงสัยอยู่อย่างเดียวว่าบ่อนี่ มันมีหนูบ่บ้ามีบ่ได้เขี่ยมา2มื้อแล้วเด้ นี่พี่น้อง เนี่ย สาธุอย่าให้มีหนูเด้อ คือ บ่มีหนู บ้ามีบ่เขี่ยมาต้อง แดนอยู่คือเก่า อยู่นี่คือหอกออกลูกบ่พี่น้อง ออกลูกบ่ คือน่าดีใจว่าแม่นพ่อศาสตร์ ทำลายน้ำทำลายอาหาร เชี่ยออกเชี่ยเขามุนอุยปุย โอ้ เจียคู่มือก็บ่ไหวแล้วเว้ย ตาย บ่ออื่นก็คือธรรมดาอยู่ นี่เขากินเขาก็ไอ้นี่ ไปเจอของจริงพี่น้อง ไปเจอของจริงกันบานกูนะใหญ่แล้วลูก เจ็ดตัวห้าหกตัว ทอแม่เบิดละลูก บ่คำบ่คูณ นี่แม่มันจังแมน ไปกัน ไปกันลากไป ยังมีแห้งมาขี่ใส่อาหารอีกบ่มึง บ้านนี้บ่มักเด้หนูสกปรก มันต้องสะอาดนั่นเอาตามไปกินก็เอาไปกินเอาข้าวไปกินก็เอาไปกิน บ่ได้ว่า ไป พี่น้องผม ไปลุยกัน ครับสวัสดีครับพี่น้องผม เจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เฝ้าสอดแจ้งแน่นอนมื้อนี้ บ้ามีเฝ้าเอาสอดแจ้งแน่นอน ไปหาแนวไม่กินพี่น้อง ห้องจูดๆอยู่ปากหูบ่ออกมาดอก ห้องจูดๆอยู่ <laughs> มันมีวิธีเดียวแหละครับเอาขวานออกแล้วก็เอาน้ำให้ได้อยู่ มัน ออกมาบ่เป็นเวลาหลังจากเฮายิงบ่ถูกแล้วมันย้าน ไปได้หยังกินไปเบิ่งกัน อู้ใส่เบ็ดนี่สุดยอดเด้นี่ ใส่เบ็ดนี่สุดยอดเด้พี่น้อง ได้จัก50ตัวก็สิไข่อยู่มันเพิ่นมีตัวเดียว คลิปแบบนี้เป็นคลิปที่ลำบากที่สุดพี่น้องไป คลิปหายังกินที่ พอเขาพลาดเป้าหมายหลักแล้วเป้าหมายรองเขาคือหยังยังบ่หูอยู่ ไปลุยกันฟ้าก็แจ้งออกมาแน่แล้ว มันสิมีหยังให้เฮากินน่ะ ให้เฮาได้ไปเบิ่งกัน เดี๋ยวว่ามีภาพไปเบิ่งโลงสีห่างพี่น้องบัดเทียนกพิราบมันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ บัดเทียนกพิราบมันเข้ามาไป ถ้าบ่มีก็จำเป็นแล้วครับต้องออกทง ไปหาไหลใกล้หน้าจักตัว พี่น้อง ไปเบิ่งมีนกพิราบบ่ เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตส่องไปก่อน มีตัวหนึ่งพี่น้องมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่ง เบิ่งว่าเฮาสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่เอาไปใส่คือลี เห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่เห็นอยู่ นั่นพี่น้องนั่น พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ ถึกคุณแม่ ถึก ผมใจออกทงเลยเฮาบาทนี่ ออกทงเลยคุณแม่ผมโอ้ยฟุกครับหมานพี่น้องผมหมานพี่น้องผมหมานพี่น้องผมคุณแม่เพิ่นรุ่นว่าสิถึกบ่ถึกว่าซั่นถึกใส่ล่ะ เอ้าบ่แม่นมันสลบซื่อๆติ บ่ถึกเด้อเอาแต่ว่ามันตก รับเลยพี่น้องรับเลย ใจเย็นบ่มีห้อยอีหยังเลย ตายพี่น้องพี่ ให้ก็ขอน พี่ให้ก็ขอนพี่น้องผม จัดไปจวด หากินยากตะนายพี่น้องหากินยากตะนายเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่มีมากง่ายๆนี่ หากินยากตะนายพี่น้องผม เอาปีกบ่ ถือปีก จัดไปพี่น้องผม กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองขอบคุณที่ติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝากที่ฝากตามด้วยพี่น้องเด้อ โอ้พี่ เจ้าว่าเพิ่นนิ่งเลยพี่น้องผมอ่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้อาหารดีพี่น้องได้อาหารดีมานี่ อ่ะ มีอีกว่า มันมีห้างเก่าอยู่ เดี๋ยว ขี้ใส่เฮียนคุณแม่ คุณแม่ลาวรำคาญ ลาวว่ามาจัดเนี่ย เอา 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 อุ๊ย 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 มีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง มีอีกตัวหนึ่ง โอ้ ไปแล้ว บ่าวมีบ่ฮู้ ไปแล้ว โอ้ ห่ามึง มันอยู่ฮังพี่น้อง มันอยู่ฮัง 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 ไป เดี๋ยว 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 บ่แรง เอา อีหยังบินตำ อีหยังบินตำสังกะสีอีก มีจักตัวอีก โอ้ย สามตัวพี่น้อง สามตัว นี่ตัวหนึ่งบ่าวมี มันบินออกนี่ตัวหนึ่ง ว่าสิลากคอไปหาพอดีถึงสอง เดี๋ยว อยู่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> บ่าวมีเห็นแต่หาง คิดว่าหางแบบว่าหางเป่ามันแบบว่าบ่มีนกน่ะนะ บ่ได้แท้มันมีอยู่ โอ้ย โคตรเสียดายเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเจอกัน มื้ออื่นเช้าเจอกัน โอ้ย ว่ามันมีตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ว่ามันมีตัวเดียว โอ้ย โอ้ย เอาไหมพี่น้อง เอาไหม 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 เฮ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> ต้องจัดให้ได้ นักโทษแหกคุกผ่านไปแล้วครึ่งเดือน ยังบ่ทันได้โตอยู่โตสุดท้าย คันเป็นไปได้ก็สิหาทีมงานไปขุดมื้อนี้ คันเป็นไปบ่ได้ก็ต้องไปจอบยิงเอาคือเก่าพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย พลาด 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 พลาด